หลังจากภาคแรกนำเสนอไปไม่กี่เดือน สี่ เดือนต่อมาก็มีแล้วครับ นี่ภาคสองครับ Plandemic สอง นะครับ Indoctrination นะ อันนี้เขาเป็นการเล่นคำนะครับ มันมีคำที่ ใช้อยู่คือ indoctrination นะความหมายคือการให้คนเชื่อโดยไม่ตั้งคำถาม ก็คือเหมือนเหมือนการล้างสมองนั่นเองนะครับ แต่นี่เขาเล่นคำเปลี่ยนเป็น indoctrination doctor เนี่ยอย่างที่เรารู้ถ้าเป็น noun ก็เป็นแพทย์ ถ้าเป็น verb ก็คือการรักษา แต่ความหมายใน verb อีกอันนึงก็คือการหลอกลวงดัดแปลงนะนี่เขาบอกเลยเป็นการหลอกลวงนะให้คนเชื่อ โดยหมอนะประมาณนี้นะ Plandemic Indoctrination นั่นเองนะนี่เขาบอกว่าตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัวภาคแรกภาคหนึ่งเนี่ยตัวนี้เป็นเหมือนแค่ตัวอย่างหนังนะอันนี้เขาบอกจัดหนักจัดเต็มนะความยาวเนี่ยเพิ่มเป็นแปดสิบกว่านาทีแล้วนะครับเนื้อหาครั้งนี้เขาเรียกว่าไปสัมภาษณ์นะครับ ผู้เชี่ยวชาญอีกหลากหลายวงการเลยนะครับมีผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์ด้วยนะครับ ซึ่งหัวใจของเรื่องภาคสองเนี่ยเขามีการเชื่อมโยงว่าการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย เป็นสิ่งที่วางแผนเอาไว้แล้วนะโดยตัวละครที่ สำคัญสำคัญแต่หน่วยงานเนี่ยมาเชื่อมโยงไปถึงคนคนเดียวคือบิลเกตนั่นเองนะเขาบอกว่าอย่างผอ.ของ ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยก็ได้มาเป็นผอ.ของ ดับเบิลยู เอช โอ เพราะมีความสัมพันธ์กับบิลเกตนั่นเองนะครับ เรื่องของฟาวซี่ก็มีความสัมพันธ์กับบริษัทยานะครับ บริษัทวัคซีน ต่างๆรวมไปถึงเป็นการเอาคืนบรรดา fact checker ที่ไปบอกว่าผลงานของเขาเป็นเรื่องโกหกด้วยนะครับด้วยการไปพยายามจะเชื่อมโยงเรื่องประโยชน์ทับซ้อนของบรรดา fact checker แต่ละแห่งอย่างอันแรกคือ PolitiFact เขาบอกเป็น องค์กรที่อยู่ในหน่วยงานของ Poynter นะก็ Poynter เนี่ยก็มีได้รับ การสนับสนุนจาก Google แล้วก็มูลนิธิของ Bill Gates ด้วยอ่าแน่นอนนะมีประโยชน์ทับซ้อนพอมีเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนก็จะออกมาแก้ต่างให้นี่เป็นสิ่งที่เขาพยายามเชื่อมโยงนะว่ามี ความเชื่อมโยงด้านการสนับสนุนอยู่ อีกเจ้าหนึ่งที่โดน ตั้งคำถามก็คือ Snoop อ่านี่ก็เป็น fact checker ดังของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันเขาไปดู ตรวจสอบที่คนนี้เดวิดแมคเคลสันนะเป็นผู้ก่อตั้ง Snoop ก็บอกว่ามีคดีเหมือนกันนะไปไป เรียกว่าเอาเงินสนับสนุนเนี่ยไปใช้เรื่องส่วนตัวมีความเรียกว่าไม่โปร่งใสในองค์กรคือสิ่งที่เขาพยายามจะเอาคืนนะครับอย่าง fact checker ที่หาว่าสิ่งที่เขาทำในภาคหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องโกหกแต่อย่างไรก็ดีนะครับปัญหาของภาคเนี้ยนะ นักวิจารณ์เขาบอกว่าเนื้อหาของภาคเนี้ย มันแย่กว่าภาคที่แล้วอีกแม้ว่าจะพยายามจะเชื่อมโยงให้เห็นว่ามันมีการวางแผนให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือเปล่าคือเรื่องมันเหมือนจะลึกกว่าครั้งที่แล้วแต่ว่าการนำเสนอของครั้งเนี้ย มันขาดความชัดเจนครับครั้งที่แล้วมันเรื่องโกหกก็จริงนะแต่ว่ามันมีความชัดเจนก็คือพูดไปเลยว่าเรื่องไหนเป็นเรื่องที่เขาเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่เรื่องเนี้ย มันใช้วิธีการคล้าย Keith Galloping ก็คือเอาแต่ละเรื่องมาต่อกันแต่ไม่มีบทสรุปสักอย่างนะครับพอไปดูแล้วเนี่ย ถ้าดูแล้วกลับมาดูซ้ำเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละเรื่องมันไม่มีข้อสรุปอะไรเลยนะอย่างอันเนี้ยที่บอกว่า Fact Checker ได้รับเงินจาก Google ได้รับเงินจาก Bill Gates แต่มีหลักฐานไหมว่าเขาหาข่าวเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับวัคซีน มีไหมไม่มีเลยนะแค่เอาชาร์ตนี้มาแล้วก็อ้างว่ามีผลประโยชน์แต่ไม่ได้บอกว่าจริงๆผลประโยชน์นั้นทำให้การทำงานของ Fact Checker เนี่ยบิดเบือนไปหรือเปล่าไม่มีนะเช่นเดียวกับเรื่องนี้ก็ไม่ได้บอกเหมือนกันว่าโอเคเรื่องของการเอาเงินบริจาคไปทำอย่างอื่นเนี่ยแล้วมันส่งผลต่อการทำงานของเว็บไซต์ไหมก็ไม่ได้พูดเหมือนกันนะก็บอกเรื่องนี้ ไม่มีข้อสรุปใดๆได้เลยนะมีแต่ข้อกล่าวหา ซึ่งแต่ละเรื่องที่ทาง Fact Checker เขาบอกว่าเป็นเรื่องโกหกที่มาจากสารคดีตัวนี้ก็มีด้วยกันสามเรื่องเรื่องแรกเกี่ยวกับการถือครองสิทธิบัตรของไวรัสโคโรนาของ
ครับ
ซี ดี ซี นะครับอ่าอันนี้ย้อนไปเมื่อปี สองพันสาม ตอนนั้นมีการระบาดของไวรัสโรคซาร์นะครับที่ประเทศจีนและตอนนั้นก็มีการเรียกว่ามีหน่วยงานสาธารณสุขหลายแห่งเลยพยายามจะจดสิทธิบัตรนะทั้งสารพันธุกรรมนะและวิธีการตรวจหาเชื้อไวรัสโคโรนานะครับอ่าสุดท้ายคนที่ได้ไปนะเป็นเจ้าของสิทธิบัตรก็คือ ซี ดี ซี นั่นเองนะซึ่งในสารคดีก็บอกว่าเนี่ยเป็นการวางแผนไว้แต่แรกแล้วนะของ ซี ดี ซี ในการเรียกว่าจดสิทธิบัตรนะเกี่ยวกับสารพันธุกรรมของไวรัสโคโรนาแล้วก็วิธีการตรวจหาเชื้อเพื่อนำไปสู่เรียกว่าการควบคุมการแพร่ระบาด ในอนาคตก็อาจเป็นตั้งคำถามว่าแล้วเนี่ยไอ้ที่โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดเนี่ยเป็นผลงานของ ซี ดี ซี หรือเปล่าซึ่งเหตุผลที่ทาง ซี ดี ซี เขาไปจดสิทธิบัตรเอาไว้เนี่ยไม่ได้เหมือนตามที่เขาอ้างเลยนะเขาบอกว่าที่เขาไปชนะการจดสิทธิบัตรเนี่ยจุดประสงค์หลักก็คือเพื่อเป็นการรับประกันว่าข้อมูลเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาจะเป็นสาธารณสมบัติ และการวิจัยเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาจะไม่ตกเป็นลิขสิทธิ์ของหน่วยงานทางการค้าหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งนั่นเองนะอย่างทุกวันนี้นะครับการวิจัยเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาไวรัสโควิดเนี่ย ใครๆก็ทำได้นะไม่ได้เป็นสิทธิบัตรของบริษัทยาหรือบริษัทใดบริษัทหนึ่งแต่อย่างใดนะนี่ก็ชัดเจนนะเขาไม่ได้เอามาเพื่อจะเอาไปควบคุมการแพร่ระบาด ในอนาคตแต่อย่างใดคือเขาป้องกันไม่ให้ความรู้อย่างนี้เป็นสมบัติขององค์กรใดองค์กรหนึ่งที่หาประโยชน์จากการศึกษาเกี่ยวกับไวรัสโคโรนาเท่านั้นเองนะครับ เรื่องต่อมานี่เป็นพุ่งเป้าที่บิลเกตนะครับคือบิลเกตเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีที่ให้การสนับสนุนการฉีดวัคซีนไปทั่วโลกหนึ่งในนั้นคือประเทศอินเดียนั่นเองนะครับมีการตั้งหน่วยงานอย่างกาวีนะครับการช่วยเหลือเรื่องวัคซีนในประเทศที่กำลังพัฒนานะครับ แต่ก็โหวตว่ามีงานวิจัยนะครับที่พบว่าโครงการสนับสนุนวัคซีนโปลิโอในเด็กในอินเดียเนี่ยเมื่อปี สองพัน ถึง สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มีสาเหตุทำให้เกิดการป่วยเป็นอัมพาตของเด็กอินเดียนะ สี่แสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน รายเลยนะครับ อ่ามีงานวิจัยนี้ออกมาพยายามจะบอกว่าเนี่ย เด็กป่วยเป็นอัมพาตเกือบ ห้าแสน รายนะเพราะว่าโครงการนี้นะ ของบิลเกตนะไปพบความสัมพันธ์ระหว่างโรคอัมพาตกล้ามเนื้ออ่อนปวกเปียกเฉียบพลันกับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโปลิโอนั่นเองนะครับแต่อย่างไรก็ดีงานวิจัยตัวนี้ก็ถูกวิจารณ์เรื่องความบกพร่องในระเบียบวิธีวิจัยนะครับเพราะว่าเขาไปนำเสนออาการอัมพาตของเด็กเนี่ยอายุ ห้าถึงสิบห้า ปี แต่โครงการนี้ของบิลเกตเนี่ยเป็นการฉีดวัคซีนโปลิโอเนี่ยให้กับเด็กอายุน้อยกว่า ห้า ปีนะครับดังนั้นมันคนละกลุ่มกันเลยนะครับ อ่าแล้วเอามาเทียบกันได้อย่างไรนะครับนอกจากนี้ครับ การติดเชื้อโปลิโอเนี่ยก็คือจากการไม่ฉีดวัคซีนเนี่ยก็เป็นสาเหตุในการป่วยเป็นอัมพาตเช่นเดียวกันนะครับ อ่า อย่างองค์การอนามัยโลกนะครับรายงานถึงความเป็นไปได้ของการติดเชื้อโปลิโอจากการฉีดวัคซีนมีจริงแต่ว่ามันน้อยมากนะครับเขาบอกว่าจะพบแค่หนึ่งรายจากการฉีดวัคซีนโปลิโอ สองจุดเจ็ด ล้านโดสเท่านั้นเองนะคือน้อยมากๆเลยนะครับ หรือตั้งแต่ปี สองพัน ถึง สองพันสิบเจ็ด ที่บิลเกตไปรณรงค์การฉีดวัคซีนโปลิโอเนี่ยในอินเดียนะครับ มีคนที่ติดเชื้อโปลิโอจากการฉีดวัคซีนเนี่ยแค่ สิบเจ็ด รายเท่านั้นเอง ก็คือน้อยมากประโยชน์จากการป้องกันโรคโปลิโอเนี่ยจากวัคซีนเนี่ยเยอะกว่านั้นเยอะเลย ซึ่งปี สองพันสิบสี่ นะครับทาง ดับเบิลยู เอช โอ ได้ยกย่องมูลนิธิ Bill Gates Foundation นะในฐานะส่วนสำคัญเลยในการทำให้โรคโปลิโอเนี่ยถูกกำจัดให้หมดไปจากภูมิภาคเอเชียใต้นะครับอ่ายกเว้นแค่สองประเทศเท่านั้นก็คือปากีสถานและอัฟกานิสถานคืออ่าทางกลุ่มตาลิบันที่มีอิทธิพลในสองประเทศนี้ก็มีการคำสั่งห้ามการฉีดวัคซีนนะทำให้เป็นแค่สองประเทศในโลกที่โปลิโอยังเหลืออยู่นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยทางตาลิบันก็อนุโลมแล้วนะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือวัคซีนโปลิโอก็อนุญาตให้คนฉีดแล้วนะนี่ให้เห็นเลยนะขนาดกลุ่มก่อการร้ายยังเชื่อในหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เลยครับ ส่วนเรื่องต่อมานะครับเรื่องสำคัญเลยนะเขาบอกว่ามันมีงานประชุมนะของคนระดับชั้นนำนะของหน่วยงานสาธารณสุขหน่วยงานความมั่นคงของโลกเนี่ยมีการประชุมกันนะเพื่อวางแผนการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ไว้ก่อนแล้วอย่างงานนี้เรียกว่า Event สองศูนย์หนึ่งนะครับอันนี้จัดประชุมนะครับเดือน ตุลาคมปี สองพันสิบเก้า ก็คือแค่สองเดือนก่อนการพบเชื้อ โควิด สิบเก้า ในจีนหรือห้าเดือนก่อนการแพร่ระบาดไปทั่วโลกนะมีการประชุมนี้อยู่อ่ะมีใครมาร่วมประชุมบ้างนะอ่านี่คนกลางนี่ตัวแทนของจอห์นฮอปกินหน่วยงานสาธารณสุขสำคัญของสหรัฐคนขวาก็เป็นตัวแทนของ Bill Gates Foundation นะ มีใครอีกนี่ตัวแทนของ ซี ดี ซี สหรัฐ อ่า เขามาคุยกันเรื่องอะไรนะ มาคุยกันเรื่องการแพร่ระบาดของไวรัสตัวหนึ่งนะครับเป็นโคโรนาไวรัสด้วยนะครับสายพันธุ์ใหม่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก่อน พบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สองเดือนนะครับเขาคุยอะไรกันเขาบอกว่ามันมีการระบาดของเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ จากค้างคาวสู่สุกรและจากสุกรสู่มนุษย์ นะคล้ายไหมนะคล้ายไหมฮะ แต่การพบเนี่ยไปพบในฟาร์มในบราซิลก่อนอ่ะอันนี้ไม่เหมือนแล้วของจริงคือเจอในจีนแต่นี่เขาไปเจอที่บราซิล เจอในบราซิลแล้วก็แพร่ระบาดจากลาตินอเมริกาไปยุโรปนะ เนื่องจากในปีแรกที่มีวัคซีนป้องกันทำให้เชื้อระบาดไปทั่วโลกคล้ายไหมฮะเหมือนอะไรไหมหนึ่งปีแรกไม่มีวัคซีนนะแล้วก็แพร่ระบาดจากสหรัฐไปสู่จีนอันนี้ไม่เหมือนละอันนี้จากจีนไปสหรัฐแต่ที่เขาจำลองคือจากสหรัฐไปสู่จีน การแพร่ระบาดเนี่ยดำเนินไปถึงสิบแปดเดือนฆ่าชีวิตผู้คนไปหกสิบห้าล้านคน สั่นคลอนเศรษฐกิจหลายประเทศอ่าคล้ายไหมฮะอ่าจนกระทั่งสถานการณ์เริ่มคลี่คลายเพราะคนเนี่ยเริ่มให้การยอมรับแนวทางในการรับมือนะไม่ว่าจะเป็นวัคซีนนะหรือว่าแนวทางอื่นๆจน แต่การคลี่คลายเมื่ออัตราการฉีดวัคซีนอยู่ที่ระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรนะครับนี่คือสิ่งที่เขาพูดเอาไว้ก่อนสองเดือนนะครับก่อนที่จะเจอเชื้อไวรัสโคโรนาที่เขาพยากรณ์มีอะไรบ้างบอกอาการเนี่ย ก็จะเหมือนเป็นหวัด <laughs> อ่ามีอะไรอีกนะพอแพร่ระบาดแล้วเนี่ย พวกหน้ากากอะไรขาดแคลนนะครับอ่าโดยเฉพาะบางประเทศนี่ชัดเจนมากนะครับอ่าหน้ากากขาดแคลนวัคซีนขาดแคลนนะ ระบบสาธารณสุขเสี่ยงต่อการล่มสลายเตียงไม่พอเตียงคนไข้ไม่พอนะครับ อ่า คนเลี่ยงการมาอยู่ในที่สาธารณะอ่ามีการล็อกดาวน์นะครับ แล้วก็มีการประท้วงของคนที่ต่อต้านนโยบายด้วยนะครับ <laughs> นี่คือสิ่งที่เขาประเมินเอาไว้ก่อนที่โควิด จะค้นพบนะฮะสองเดือนมันเหมือนกันมากเลยแล้วเนี่ยผู้ผลิตสารคดีเนี่ยก็เอาบอกว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่ คนเขา วางแผนกันไว้แล้วนะว่าจะเกิดการแพร่ระบาดนะเพราะสองเดือนก่อนการพบเชื้อโควิดเนี่ยมีสิ่งนี้อยู่นะครับอ่าก็เลยบอกว่าเนี่ยการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า มีการวางแผนเอาไว้อยู่แล้ว ซึ่งจริงๆมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าก็ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเด็ดขาดนะครับเพราะว่าสิ่งที่เอามาพูดถึงเนี่ยเขาเรียกว่า tabletop exercise ก็คือเป็นการจำลองนะ เอาผู้นำด้านสาธารณสุข แต่ละประเทศหน่วยงานมาคุยกันถ้าเกิดมีการแพร่ระบาดครั้งใหญ่เกิดขึ้น เราจะรับมือกันอย่างไรมีปัญหาอะไรบ้างอ่าเรียกว่าเป็นการจำลองปัญหามาก่อนแล้วถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงเราจะรับมืออย่างไรนั่นเองนะโดยคนที่ก่อตั้งนี้ก็คือ John Hopkins Center for Health Security นั่นเองซึ่ง Event สองศูนย์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆ เป็นงานแรกนะแล้ว อยู่ดีก็มีโควิดเขาทำอย่างนี้มาหลายปีแล้วครับ ย้อนไปอย่างปี สองพันหนึ่ง เขาก็มีงาน Tabletop Exercise ที่ชื่อว่า Dark Winter อันนี้เขาเป็นการจำลองว่าเกิดการกลับมาแพร่ระบาดของไข้ทรพิษอีกครั้งในสหรัฐอเมริกาอ่าแล้วถามว่าไข้ทรพิษกลับมาไหมก็ไม่ได้กลับนะฮะ ปี สองพันห้า ก็มี Atlantic Storm ก็เป็นการแพร่ระบาดของไข้ทรพิษอีกเช่นกันจากยุโรปมาอเมริกา ถามว่ามีไหมก็ไม่มีอ่าหรือปี สองพันสิบแปด Clade X บอกว่าเป็นการก่อการร้ายผู้ก่อการร้ายใช้ไวรัส เป็นอาวุธจู่โจมนะ คือเขาก็มีกันอย่างเงี้ยกันทุกปีหลายหน่วยงานด้วยไม่ใช่แค่จอห์นฮอปกินเท่านั้นนะก็คือเป็นการเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนแต่ว่าคนที่ไม่เข้าใจเนี่ยก็เอาเรื่องนี้ไปเรียกว่าไปสร้างเป็นข่าวปลอมนะครับก็คล้ายๆกับว่ามีตึกไฟไหม้แล้วไปบอกว่าเนี่ยเดือนที่แล้วมีการซ้อม ซ้อมอพยพหนีจากไฟไหม้นี่เนี่ยมีการวางแผนซ้อมไปแล้วนี่มีการวางแผนที่จะทำให้ตึกไฟไหม้หรือเปล่าก็คล้ายๆกันไม่เกี่ยวนะคือเขาทั้งหมดเนี่ยเป็นการเตรียมรับมือในสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับซึ่งทาง World Economic Forum เนี่ยย้ำว่านะครับแต่ละปีจะมีการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทั่วโลกเนี่ยสองร้อยกว่าชนิดนะที่เราไม่รู้เนี่ย มีการแพร่ระบาดของเชื้อโรคเยอะเลยนะครับ ซึ่งการเตรียมพร้อมรับมือก่อนเหตุการณ์จริงเนี่ยถือเป็นสิ่งจำเป็นนะครับนะฮะนี่คือเนื้อหาที่ไม่ถูกต้องเกี่ยวกับภาคสองของ Plandemic นะครับแต่ละเรื่องเนี่ยมันดูใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ แต่ว่ากลายเป็นว่าภาคสองเนี่ยผลกระทบที่เผยแพร่ไปในทางสื่อโซเชียลมันน้อยกว่าภาคแรก
ครับ
จุดอ่อนเพราะอะไร เพราะว่าผู้สร้างภาคสองเนี่ย
อืม
บอกชัดเจนว่าจะเผยแพร่วันไหนนะพอประกาศวันเผยแพร่ไปปุ๊บเนี่ยทางสื่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นสื่อกระแสหลักหรือว่า Fact Checker เนี่ย เตรียมเลยครับ เตรียมรับมือเลยนะว่าจะต้องตรวจสอบอะไรบ้าง พอ ออกมาเนี่ยก็เรียกว่าทำการหักล้างและปิดกั้นการมองเห็นอย่างรวดเร็วนะ ผู้สร้างเนี่ยบอกว่าวันแรกเนี่ยยอดรับชมเนี่ย หนึ่งจุดสอง ล้านครั้งนะแต่จริงๆแล้วไปดูแล้วเนี่ย ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกเพราะว่าสื่อต่างๆไม่ว่าเป็น YouTube Twitter TikTok เนี่ยเรียกว่า รับมืออย่างรวดเร็วเลยเพราะมีประสบการณ์จากภาคที่หนึ่งมาแล้วนะก็มีเพียงแค่ Facebook นะที่ทำยอดวิวได้ถึง สี่พัน ครั้งนะเพราะว่าเป็นลิงก์ที่มาจากอีกแพลตฟอร์มหนึ่งคือ BitChute นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับกลุ่มต่อต้านวัคซีนเขาเอาไว้นำเสนอ โดยเฉพาะนั่นเองยอดวิวของ BitChute ในช่วงแรกก็คือ สี่หมื่น วิวก็ไปได้เยอะจากตรงนั้นนะแต่ถ้าเป็นสื่อกระแสหลักเนี่ยเขาได้เรียนรู้จาก อันแรกแล้วว่าต้องรับมือกับข่าวปลอมจากรูปแบบสารคดีแบบนี้อย่างไรนะครับก็คือผลกระทบก็จะไม่เท่ากับภาคหนึ่งนั่นเองนะ